กลับมาช่วงนี้กับรายการห้องข่าวเช้านี้ครับในช่วงนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังนั้นได้ไปติดตามนะครับในส่วนของภารกิจของคณะกรรมาธิการการเมืองและพัฒนาการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาในการลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยได้มีการลงพื้นที่ 3 จุดด้วยกันนะครับก็คือในส่วนของการประชุมติดตามที่ ศาลากลางจังหวัดสตูลนะครับแล้วก็หลังจากนั้นในช่วงเวลาประมาณเกือบเที่ยงนะครับทางคณะก็ได้ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์ซึ่งมีการขับเคลื่อนในเรื่องของระบบประชาธิปไตยภายในโรงเรียนมีจุดเด่นมากมายเช่นกันนะครับและหลังจากนั้นในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงเศษๆครับทางคณะก็ได้เดินทางลงไปที่พื้นที่ของตำบลอุดัยเจริญเพื่อที่จะติดตามในเรื่องของภารกิจการส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลดีเด่นระดับจังหวัดนะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ฟังนั้นได้ไปติดตามเสียงสัมภาษณ์นะครับของทางท่านเฉลิมชัยเฟื่องคอนท่านสมาชิกวุฒิสภากันครับ
สำหรับ คณะของผมนะครับมาในวันนี้เนี่ยมาในนามคณะกรรมาธิการ พัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วม ของประชาชน วุฒิสภานะครับ วุฒิสภาเนี่ยจริงๆมีคณะกรรมาธิการด้วยกัน 26 คณะ คณะของผมเนี่ยก็เป็น คณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนซึ่งในส่วนผมเองเนี่ยก็เป็นประธานอนุ กรรมาธิการติดตามและเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศด้านการเมืองนะครับ วันนี้ผมมาด้วยกัน หลายหน่วยนะครับซึ่งเป็นคณะอนุกรรมาธิการมาอยู่ด้วยกัน 9 ท่าน มีทั้ง สำนักงานกกต.จังหวัด จากสำนักงานกศน.จังหวัด สำนักงาน พัฒนาชุมชนจังหวัดนะครับมีตัวแทนมาแล้วก็มีผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี นะครับมาเมื่อวานนี้ผมก็ไปที่ โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยนะครับไปดูกิจกรรมสภานักเรียน และสำหรับ คณะกรรมาธิการชุดนี้ชุดด้านการเมืองเนี่ย มีภารกิจ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ อยู่ด้วยกัน 5 ประการนะครับคือกิจกรรมต่างๆเนี่ยเป็นไปตามมาตรา270 ของรัฐธรรมนูญ เรามีหน้าที่จะไปติดตามการปฏิรูปประเทศนะครับในช่วง 5 ปีแรกเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะกิจกรรมการปฏิรูปประเทศ ด้านการเมืองด้านปฏิรูปด้านแรกก็คือด้านการให้ความรู้ ทางการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประเด็นที่2ก็คือกิจกรรมการส่งเสริมความร่วมมือเกี่ยวกับการเมืองการปกครองและระบอบประชาธิปไตยนะครับ กิจกรรมที่3ก็คือกิจกรรมที่เกี่ยวกับการ เสริมสร้างปรองดองสมานฉันท์ของสามัคคีของคนในชาตินะครับ และกิจกรรมปฏิรูปที่4ที่ผมมาในวันนี้เป็นกิจกรรมปฏิรูปที่4ด้วยนะครับ เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการส่งเสริม และพัฒนาพรรคการเมือง และที่สุดท้ายก็คือกิจกรรมปฏิรูปประเทศเรื่องการ สรุปประเด็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ สำหรับในวันนี้เนี่ยที่มาเนี่ย มาตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 270 ที่ว่าในช่วง สมาชิกวุฒิสภา 5 ปีแรกเนี่ยให้มาติดตาม เสนอแนะเร่งรัด ซึ่งเขาเรียกย่อๆว่าตสลเนี่ยนะครับ เร่งรัดการปฏิรูปประเทศ วันนี้เรามาสองกิจกรรมปฏิรูปคือ1ปฏิรูปที่1ก็คือ มาติดตาม โครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยนะครับ ซึ่ง เป็นกิจกรรมปฏิรูป ที่1กับที่4ที่1ก็คือ ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ตามมาตรา 78 ก็คือรัฐจะต้องมีหน้าที่ส่งเสริมให้ความรู้ทางการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ กับกิจกรรมปฏิรูปพรรคการเมืองนะครับ ในภาคเช้าที่ผมมาเนี่ย คือสสปชตย่อๆเนี่ยนะครับ ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยเนี่ยก็เรียกย่อๆว่าสสปชตเนี่ย เป็นบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ครับ สมัยก่อนเนี่ยการให้ความรู้ก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทย ปัจจุบันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งเขารับผิดชอบเลือกตั้งตั้งแต่ระดับชาติลงมาถึงระดับท้องถิ่นเนี่ย เขาก็เลยกำหนดในพระราชบัญญัติคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าให้กกต.เนี่ยมีหน้าที่ให้ความรู้ด้วยเกี่ยวกับประชาธิปไตยเนี่ย กกต.ก็เลยไปออกระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยขึ้นในปี 60 แล้วก็แก้ไขเมื่อปี 62 นะครับว่าการขับเคลื่อนเนี่ยสสปชต.ทั่วประเทศเนี่ยนะครับคือตำบลทั่วประเทศรวมทั้งในเขตเทศบาลอาจจะมี 2-3 แห่งนะครับทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ยศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยเนี่ย มีทั้งหมด 7,517 แห่งนะครับแต่เนื่องจากว่ากกต.เนี่ย คือเขามีหน่วยงานแค่กกต.จังหวัดนะครับ เขาก็ขับเคลื่อนลำบาก เขาก็เลยไปทำ MOU ไว้กับหน่วยงาน 5-6 หน่วย อย่างเช่นกระทรวงมหาดไทยนี่ก็กรมการปกครอง กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงศึกษาก็กศน.การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อย่างกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ไป MOU ไว้กับ กรมส่งเสริมสุขภาพซึ่งมีอสม.เนี่ย แล้วก็ไปทำ MOU ไว้กับสถาบันพระปกเกล้าให้เขียนหลักสูตรเรื่องการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในวันนี้ผมก็เลยมาติดตามว่าการขับเคลื่อนที่ผ่านมาเนี่ยหน่วยงานเนี่ย ได้ มีการบูรณาการกัน อย่างไรหรือไม่มีปัญหาอุปสรรคอย่างไงนะครับโดยเฉพาะหน่วยงานกกต.ผมก็ต้องให้บรรยายสรุปว่าที่ผ่านมาก็ทำไงเขาทำขับเคลื่อนไปยังไงมีปัญหาอะไร โดยเฉพาะ เลขาสสปชทตำบลเนี่ยเขาเป็นครูกศน.ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวจักรสำคัญก็คือ การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเนี่ยนะครับ ผมไปมาหลายจังหวัดเนี่ย ปัญหาที่พบก็คือว่า หน่วยงานในระดับจังหวัดเนี่ยยังไม่มีการบูรณาการ ทั้ง 5-6 หน่วยเช่นกรมการปกครองก็ต้องปลัดจังหวัดนายอำเภอ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็ท้องถิ่นจังหวัด กรมพัฒนาชุมชนก็พัฒนาการจังหวัด แล้วก็กศน.ก็กศน.จังหวัดสาธารณสุขจังหวัดเนี่ย บางคนต่างคนต่างทำนะครับแล้วก็ไปทำ MOU กันไว้ที่กรุงเทพ ที่พอดีไปทำไว้แต่ว่าหน่วยงานในระดับจังหวัดที่เป็นหัวหน้าหน่วยที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย ไม่รู้ นะครับ อย่างเช่นกรมการปกครองทำไมเขาต้องไปทำ MOU กับกรมการปกครองเพราะว่า กรมการปกครองมีเครือข่ายทั่วประเทศนะครับตั้งแต่ปลัดจังหวัด นายอำเภอปลัดอำเภอ คณะกรรมการหมู่บ้านอะไรต่างๆเนี่ยก็อยากให้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมสสปชต.อยากให้มีส่วนร่วมในการเข้ามาเป็นกรรมการนะครับอย่างกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยสสปชต.ก็มีเป็นองค์กรประชาชนนะ เขามีงบประมาณน้อยที่กกต.สนับสนุนเนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็เลย จัดให้มีระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินอุดหนุนนะครับสสปชต.สามารถที่จะขอเงินอุดหนุนจาก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มาขับเคลื่อนได้นะครับ มาขับเคลื่อนได้แล้ว กรมพัฒนาชุมชนเนี่ยเขามีองค์กร สตรีทำการพัฒนาสตรีมีกองทุนพัฒนาสตรีเขาก็มาขับเคลื่อนได้นะครับวันนี้ผมก็เลยมาติดตามว่ามีปัญหาอย่างไร มีปัญหาเหมือนกับไอ้ที่ผมไปมาไหมนะครับ ผมจะได้มาแนะนำนะครับว่าควรจะบูรณาการกันยังไงนะครับ เพราะว่า อีกสัก7-8 เดือนก็จะมีการเลือกตั้งแล้วนะครับเลือกตั้งแล้วเพราะฉะนั้น ทางวุฒิสภาเนี่ย ซึ่งมีหน้าที่ในการตสรติดตามเสนอแนะเร่งรัดนะ ก็ควรจะได้มีบทบาทนะครับในส่วนนี้เพราะว่า วุฒิสภานี้ก็ยังมีวาระอีกเกือบ2 ปี คือยังเลือกนายกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับยังเลือกนายกได้อีก1 ครั้ง เพราะนั้นเราก็ควรที่จะมาส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับสสปชตเนี่ยเป็นศูนย์ในการพัฒนาประชาธิปไตยเป็นศูนย์ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยเป็นศูนย์ที่จะ สร้างความร่วมมือสร้างเครือข่ายที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านในตำบลนะครับแล้วก็เป็นศูนย์ที่จะ รณรงค์เรื่อง สร้างหมู่บ้านไม่ขายเสียงไม่ซื้อสิทธิ์อะไรพวกนี้นะครับ ให้พี่น้องประชาชนนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ยก็ หน่วยงานอื่นก็ไม่ได้ทำไม่มีคนทำไม่มีคนรับผิดชอบนะครับเพราะฉะนั้น การเลือกตั้งเนี่ยก็เป็นเรื่องของทุกหน่วยราชการนะที่จะต้องเลือกให้ได้คนดีเข้าไป ให้เลือกได้คนดีสสเป็นคนดีมีคุณภาพมีความรู้ความสามารถเขาก็ไปเลือกรัฐบาลนะครับรัฐบาลถ้าเป็นรัฐบาล ที่ดีมีคุณธรรมเนี่ย รู้จัก ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน รู้พื้นที่นะครับผมก็คิดว่าพี่น้องประชาชนก็จะ มีความสุขมีความสบายการทำมาหากินก็จะง่ายขึ้น คือพูดง่ายๆถ้าได้รัฐบาลดีชาวบ้านก็จะ ลืมตาอ้าปากได้นะครับถ้าได้รัฐบาลไม่ดี ชาวบ้านก็ ลำบากนะครับเพราะนั้นผมในฐานะที่เป็นสมาชิกวุฒิสภามาคณะในวันนี้ก็ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่จะมาติดตาม นะครับว่าให้ทุกหน่วยเข้าได้ประสานความร่วมมือกันเพื่อให้ เกิด ผลมักเกิดผลให้การเลือกตั้งในอีก 6-7 เดือนข้างหน้าเนี่ย เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ได้คนดีเข้าไปทำหน้าที่ปกครองบ้านเมืองนะครับ